ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนนะครับ ตัดผมนะครับ ครับวันนี้เรามาเรียนรู้นะครับ มาดูเทคนิคมาดูงานคัดนะครับ หรืองานตัดในกึ่งลักษณะของการโค้งมนนะครับ หรือเป็นคล้ายๆมอสในกึ่งของตัวยูนะครับ การทำงานที่อ๊อดพลาดนะครับ หรือเทคนิคต่างๆนะครับอ๊อดมีการลักษณะของการวางกรอบ กรอบในที่นี้นะครับ เรามีการคุยนะครับว่าด้านข้างคือด้านนะครับ อาจจะเป็นซ้ายหรือขวานะครับ ว่าเขาสูงต่ำอยู่ขนาดไหน ส่วนด้านหลังนะครับ หรือกึ่งกลางเนี่ย <coughs> ต้องการโค้งมนอย่างไรนะครับ น้องนางแบบเขาบอกว่าหางผม <coughs> ปลายลายใจเนี่ยประมาณสัก 4-5 นิ้วเนี่ยมันเหมือนกับบางเบานะต้องการให้ตัดหรือให้โค้งนะครับ หรือเป็นการไล่ลักษณะของทรงในกึ่งลักษณะของตัวอยู่นะครับอ๊อดใช้เทคนิคหรือการทำงานที่อ๊อดเอาแนวทางหรือการรู้นะครับ ที่เราเป็นครูสอนอยู่โรงเรียนเสริมสวยนะครับมา 50 ปี เราก็เอามาเผยแพร่นะครับ หรือมาแชร์หลายท่านนะครับที่ชอบ หรือนะครับหลายท่านที่ชมนะครับ ก็ลองเอาใช้เทคนิคดูครับ ขั้นตอนแรกนะครับ <coughs> ก็คือให้นะครับนางแบบนั่งแล้วก็มาแบ่งผมในโซนของซีกด้านหลังนะครับแต่ผมเขาหนาแบ่งให้บางนิดนึง <coughs> ถ้าผมเขาบางเราสามารถที่แบ่งให้หนานิดนึง ส่วนบางท่านที่ชอบตัด <coughs> หรือการไล่ทรงในกึ่งลักษณะของผมเปียก อาจจะเป็นคันคัดหรือการตัดได้ง่ายนะครับ เพราะมันมีความ smooth หรือลื่นนะครับ <coughs> ส่วนบางท่านที่ต้องการแห้งนะครับ หรือเป็น dry cut <coughs> อันนี้ท่านก็สามารถที่จะใช้เทคนิคของท่านนะครับ ในลักษณะของงานที่ถนัด ส่วนการคัดการตัดเสร็จแล้วต้องเห็นนะครับกรอบปลายชายแนว ที่เราคัดตัดนะครับเป็นลักษณะของการโค้งมนนะครับ หรือกึ่งลักษณะของความสวยงาม อันนี้เป็นเทคนิคการทำงาน ส่วนการไล่นะครับ เราควรจะต้องไล่ในโค้งนะครับ ในโซนของซิกด้านบ่าก่อน บางท่านที่ต้องการเป็นตัววีนะครับ เราอาจจะวางถึงบ่าใบ <coughs> ปลายของบ่าเลยนะครับ แล้วก็เฉลียงออกมาหรือไม้บรรทัดวาง ตัดให้เป็นลักษณะของตัววีหรือแหลม บางท่านเป็นกึ่งของ straight เป็นแนวของเส้นตรง เช่นเดียวกันนะครับปลายผมเนี่ยเราวางบรรทัดแล้วก็กรีดให้เป็นเส้นตรง <coughs> แต่ในเคสของตัวยูนะครับ เราโค้งมนนะครับ ตามตั้งแต่บ่านะครับ หรือโค้งมนมาในโซนของซิกด้านหลัง อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคหรือการทำงานที่อ๊อดและทีมงานนะครับ KTO Academy นะครับ เอาความรู้นะครับ หรือเก็บความรู้ต่างๆนะครับ ให้เพื่อนให้น้องรู้ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมลองศึกษาหรือพัฒนา บางท่านนะครับ อาจยังไม่เป็นช่าง <laughs> ความหมายอาจจะอยู่ต่างประเทศเนาะ <laughs> เพื่อนนะครับหรือญาติพี่น้องนะครับก็ต้องการให้ trim หรือให้เล็ม หรือตกแต่งในลักษณะของเส้นผมนะครับ ความหมายของอ๊อดก็คือนะครับ อาจจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่สูง เราก็สามารถที่จะหากรรไกรแล้วก็ทำตามอย่างเลยนะครับนะฮะแบ่งผมนะครับในโซนของซีกด้านหลัง ก็ค่อยนะครับไล่หรือการโค้งมนตามที่เราเห็นความสวยงาม บางทีต้องยอมนะครับว่าการคัดการตัดแล้ว บางท่านยังไม่เข้าใจนะครับนะบางทีเขาเรียกว่าอะไรผมบังภูเขา เส้นผมในบางภูเขาหมายความว่าเส้นเล็กนิดเดียวนะครับ อาจยังไม่เข้าใจ แต่ถ้าเรารู้หลักวิธีการทำงานความหมายของอ๊อดก็คือแบ่งทีละชั้นอย่างบางๆนี่นะครับ <coughs> แล้วก็หวีนะครับ หรือการตัดค่อยๆไล่นะครับ โค้งมนว้าว อะไรมันจะง่ายขนาดนี้นะครับ <laughs> ไม่ต้องไปเข้าซาลอนนะครับ ต่างประเทศนี่ งาน cut นะครับก็คืองานตัดนะครับ อาจจะพันกว่าบาท งาน change แชมพูก็คืองานสระนะครับ อาจจะอีกสัก400-500 500-600 บาท งาน blow นะครับหรืองานไดร์หรืองานเซตของทรงเนี่ยก็4อีก500นะครับ ตัดไปตัดมานะครับ หัวหนึ่งไม่ต่ำกว่า 3,000 บาท <laughs> บางทีเราเห็นว่าเขาแค่ trim แค่เล็มตรงนี้นะครับนะจริงมันไม่ได้งานยากนะครับ แต่ว่าค่าใช้จ่ายหรือต่างประเทศเนี่ยเขา expensive ก็คืองานที่เขาทำค่อนข้างเด็กฝีมือเนี่ยจะแพงนะครับ งานแต่เย็บเสื้อผ้า แม้กระทั่งงานที่เราเสริมนะครับในอาชีพอย่างเงี้ยนะครับนะเป็นการทำงานที่ค่อนข้างที่จะแพง สิ่งที่เรา save ได้นะครับ หรือประหยัดได้ เราก็ลองเอาหลักการของอ๊อด สมจิตนะครับ หรือดิสพักดีนะครับที่อ๊อดเผยแพร่แชร์นะครับ 4 ช่องทาง <coughs> TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว 4 ช่องทางนี้นะครับ เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินนะครับหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ฟรี ส่วนเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับ เป็นกำลังใจอ๊อดด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามนะครับ กดการแจ้งเตือนและกดรูปหัวใจ และขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้อ๊อดและทีมงานนะครับ เดินหน้าหรือก้าวต่อไป เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ การวางกรอบในที่นี้ก็คือการคุยหรือสอบถามนะครับว่าคุณพี่คุณน้องนะครับ หรือเพื่อนกันในนี้ครับ เธอต้องการความสั้นยาวอย่างไรนะครับ ส่วนการโค้งมนนะครับ โค้งมากไหมนะครับ มนมากไหมนะครับ อันนี้ก็คือหลักการนะครับ ส่วนการจบงานนะครับ เราก็มา trim มาเล็มหรือมาเช็ค หรือลักษณะของการเก็บทรง เพื่อให้ปลายลายชายแนวเขาออกมาได้พลิ้วกว่านะครับ อันนี้เป็นความรู้นะครับ เป็นของการเทคนิคนะครับ เป็นการทำงานที่อ๊อดและทีมงานนะครับ เอาความรู้หรือแขนงนะครับ หรือการตัดงานใน ผมนะครับในแนวกึ่งของตัว U ครับวันนี้ผมและทีมงานนะครับ อย่าลืมนะครับนะสี่สายทางหรือ 4 ช่องทางเนี่ย TikTok เพียงท่าน add นะครับเอกมครับ SOMJIT นะครับอ๊อด สมจิตนะครับหรืออ๊อด TikTok นะครับ ตรงนี้อยากศึกษา หรืออยากพัฒนานะครับ ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาได้จากช่อง TikTok อาจจะดูผมหญิง ผมชาย งานเกล้าผมตลอดจนถึงงานแต่งหน้า ตลอดจนถึงงานเรียนรู้ในแขนงสายวิชาชีพสายอื่นนะครับ <laughs> ความหมายก็คือการเรียนรู้ในงานแข่งหรืองานโชว์ ตลอดถึงงานแฟชั่นต่างๆ ตรงนี้ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาได้ถึงช่อง TikTok นะครับ <laughs> แต่อย่าลืมนะครับ เพียงท่าน add นะครับเอกมครับ SOMJIT นะครับอ๊อด สมจิตนะครับหรืออ๊อด TikTok นะครับ ส่วนทาง Facebook Live นะครับ ทุกๆวันอ๊อดเอาข่าวเอาสารนะครับ เอาความรู้ เอาแขนงนะครับในกึ่งลักษณะของเสริมสวยที่อ๊อดแพนหรือแชร์ไปทางช่อง Facebook หรือ Facebook Live Everyday นะครับอาจจะเป็นครั้งหนึ่งนะครับที่อ๊อดประสบความสำเร็จ ความหมายก็คือเป็นแชมป์หรือแชมป์ผมหญิงแห่งประเทศไทย เป็นตัวแทนนะครับไปแข่งที่เวโรนาที่อิตาลีอ๊อดนำพานะครับเอาเทคนิคนะครับเอาการทำงาน เอาสายงานที่อ๊อดแพนหรือแชร์นะครับมาเผยแพร่มาแชร์นะครับทางช่อง Facebook นะครับหรือ Facebook Live Everyday เพื่อนน้องนะครับหรือชาว FC ทุกท่านอย่าลืมนะครับ งานที่เสริมสวยนะครับอาจจะมีกันแยกหรือแตกแขนงออกไป ความหมายบางท่านที่ชอบผมหญิง ชอบผมชายตลอดจนถึงงานเกล้าผม หรืองานแต่งหน้า <coughs> หรืองานเรียนรู้ในลักษณะกึ่งของสายเคมี ตลอดจนถึงงานนวดหน้า หรืองานสไลด์คิ้วนะครับ <laughs> มีทุกแบบเลยนะครับนะแต่ต้องไปเลือกวิชาเอานะครับนะอันนี้ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้าไปได้ทางช่อง Facebook หรือ Facebook Live Everyday ส่วนทาง YouTube อ๊อดมีการแพนไปประมาณนัก1,300 EP ความ 300 EP ก็คือ 1,300 ตอนนะครับ <laughs> ไปเลือกเรียนเอาเลยนะครับ วิชาที่ท่านชอบ หรือวิชาที่ท่านอยากจะศึกษานะครับเรียน แต่อย่าลืมนะครับ พิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้แน่นอนนะครับนะ1,300 ตอนเนี่ยนะครับค่อยๆนะครับไล่หรือเคลียร์ดูนะครับนะว่าการที่เราเข้ามาแล้วศึกษาแล้วแขนงไหนที่เราชอบอาจจะเป็นนะครับไดร์ผมเป่าผมถักเปียแต่งหน้าทุกอย่างนะครับอ๊อดมีการแพนไปทางช่อง YouTube แต่อย่าลืมนะครับพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube แล้วอ๊อดมีน้องใหม่นะครับมาแรงคือทางช่องเรียว ตรงนี้เขา open นะครับหรือเปิดกว้าง เชิญชวนดีกว่านะครับให้เพื่อนให้น้องนะครับแขนงของสายวิชาชีพเข้ามา content นะครับหรือ present งานกันได้ทางช่องเรียว ผมเชื่อนะครับหลายท่านมีกายภาพมีการทำงาน มีรูปลักษณ์ของสายงานที่โดดเด่นอยู่แล้ว ท่านก็สามารถเข้ามา content หรือ present งานกันได้ทางช่องเรียวนะครับ อันนี้ถือว่าเรามาแบ่งปันหรือมาแชร์ หรือมาให้กันซึ่งกันและกันนะครับ ทางช่องเรียว จบงานนะครับเรามาเช็คหรือมาเก็บลักษณะของทรงปลายลายชายแนวที่เราโค้งมนออกมาได้สวย สวยงามมากครับ ต้องยอมรับความจริงนะครับ ว่าบางครั้งอย่างที่อ๊อดเกิดแล้วว่าเส้นผมบังภูเขา บางครั้งถ้าเราเป็นช่างใหม่เอ๊ะเราตัดแล้วมันมี